นี่นะครับผมการใส่บังโคลนหน้านะฮะบังโคลนหน้าตัว R ก็คือถอดล้อนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งเองนะถอดล้อถอดปั๊มถอดอะไรออกหมดนะครับแล้วก็ถอดน็อตตามจุดเลยนะครับแล้วก็เวลาใส่นะฮะหามุมมันจะมีมุมของมันอยู่ เนี่ยเอามุมนี้ก็ได้นี่มุมนี้ง่ายสุด นะ ปึ๊บพอต่อเข้าไป แล้วก็อย่างนี้เลย นะเราก็จัดเรียงสายหน่อยนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ นะอันนี้จะมีลูกยางอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆใส่นะครับ ใส่ปุ๊บอันนี้มันจะลงล็อกเดิมเลย แต่พยายามจัด fitment ให้มันพอดีพอดีมันจะพอดีเลยนะฮะเราจัด ปุ๊บเนี่ยเห็นนะพอดีเป๊ะเลย <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ อ่ะโอเค อันนี้ลงละอันนี้ลงละนี่เราก็มันจะเป็นลูกยางนะครับยางยึด ถ้าเป็นปี24มันจะมียางยึดให้นะแต่ถ้าเป็นปีเก่าๆจะไม่มีให้ นะก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน นี่นะครับผม เราก็ใส่น็อต ประมาณนี้ใส่เดี๋ยวใส่ให้ดูคร่าวๆก่อน ไหนเนี่ยใส่ดูคร่าวๆ ปึ๊บอ่ะนี่ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนใส่ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่แหละเนื้อของเดิม นี่ ใส่ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ประมาณนี้ อ่ะ ปึ๊บ นี่จะประมาณนี้ นะ ชึบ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  นี่นะฮะ เราก็ ยึดเลยนะครับ นี่มันจะพอดีล็อกนะฮะนี่คือเราไขตามแรง torque เลย มีค่า torque เดิมมันอยู่ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ถ้าตามนี่ก็จะปั๊มก็อยู่นี้อันนี้ก็จะยึดกับตำแหน่งเดิม อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่แล้วก็จะสวยงามเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวรอชมนะครับเหลือข้างหลังอีกข้างหลังถอดไม่ยากบอกเลยถอดไม่ยากแล้วก็ใส่ง่ายแน่นอนนะเสร็จกันไปแล้วนะครับผมกับเจ้า Honda CBR 650R 2024 นะครับผมหรือน้อง All New เช่นเคยนะครับใส่นะครับบังโคลนหน้าคาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะครับดูมิติตัวผ้านะครับนะเฟี้ยวๆเลยนะครับผมนะสวยๆเลยนะฮะจากทางเรานะครับเราก็จะ ที่เคยใส่มาก็จะมีพวกครอบถังนะครับครอบถังพีเพกนะครับกระรอยแผงคองานพีเพกนะครับผมนะครับถังฝาถังอะไรก็ว่ากันไปนะครับข้างถังคาร์บอนนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ดีกว่าจะเห็นชัดกว่านะครับส่วนข้างถังเนี่ยหลายคนถามว่าใส่ปีไหนได้บ้าง ปี 24 เราจะใส่ได้กับปี 21 ถึง 24 นะครับ 21 ถึง 24 คือใส่ด้วยกันได้นะส่วน 19 20 ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้เพราะว่ามันจะต่างกันแค่เดือยมันจะมีเดือยแหลมๆด้านในนะอยากต่างแค่อย่างนี้เดียวเองแต่หน้าตาเดียวกันนะฮะแล้วก็บางคนหลังบางโซ่นะครับผมนี่เลยนะสวยๆนะครับโดนไฟตกกระทบแบบแจ่มแจ่มแจ่มวาวฉ่ำวาวเลยนะฮะ นี่นะครับกับน้องออนิวนะครับผม CBR 650R 2024 นะครับผมส่วนนี่มีชิวหน้าหล่อๆและชิวหน้าอยากได้ก็มีนะฮะนี่เลย ชิวดำนะครับ เมื่อเช้าใส่ไปแล้วคันหนึ่งนะมีกาบมะน้ำด้วยนะครับกาบมะน้ำนะเลเซอร์ CBR 650R นะครับเป็นสแตนเลส304 แท้นะครับไม่มีสนิมแล้วก็ ไม่ใช่เหล็กผสมนะครับผมแต่ว่าบางคนหน้าสวยกว่ากาบมะน้ำสวยแล้วบางคนหน้าสวยกว่านะครับถามว่าเงาไหมเห็นไหมลองดูดีๆนะฮะจะเห็นเงาสะท้อนกระจกเลยนะนี่โบกมือนะโบกมือยังเห็นเลยบอกโคตรเงานะฮะบอกเลยนะใครแบบมีแฟนหญิงแต่งหน้าส่องคาร์บอนจบบอกเลยมองเห็นหน้าตัวเองแน่นอนนะฮะเห็นทุกอนูขุมขนนะฮะ นี่ถ้าฝากท่อด้วยแล้วกันนะไหนๆก็มาละท่อพอดีสะดุดตานะครับท่อจากน้าแมนนะ น้าแมนนะครับนี่น้าแมนทอล์กเลสซิ่งนะครับตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นแบรนด์ทอนสปีดไปแล้วนะครับกับท่อทรงกลวยยาวนะครับผมนะ ก็ใครอยากได้ท่อก็ติดต่อน้าแมนได้นะครับผมแล้วก็ เฟซแกจะชื่อนะแมนทอนสปีดลองหาได้เลยสาย650รู้กันนะครับแกจะขายท่อแล้วก็จะมี quickshifter นะ มี quickshifter ด้วยนะครับผม นะใครอยากให้ขายอะไรเดี๋ยวขายให้หมดนะครับนะอยากฟังเสียงท่อแล้วใช่ไหมจอสีที่คุ้นเคยนะครับผมน่าจะเคยเห็นกันหลายๆคลิปแล้วน่าจะเบื่อกันละ นะมาฟังเสียงท่อดีกว่าเอ๊ะไฟส่องป้ายเขาสว่างยังเลย สว่างกว่าไฟท้ายอีกนะเนี่ย เรามาฟังเสียงท่อนะครับผมตัวนี้นะครับ โหขนาดยังไม่จูนมันแอบตดให้ด้วยนะ
ใช่
วืดปึ๊ดปึ๊บ
เวลาเราลากยาว
แล้วตอนพี่ลากยาวนี่แบบเป็นไงแบบมันมีแบบปึ๊กหน่อยไหม
ๆใช่ใช่ใช่ เวลาลากยาวๆสับเกียร์มันจะดัง
แสดงว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเขาเรียกว่าเริ่มมาแล้วเพราะว่าท่อนี่คือ ทรงกลวยนี่คือสุดจริงนะ แห่งความลั่น มันจะไม่ได้ลั่นแบบแผด ไม่ได้ลั่นแผดดูน่าเกลียดนะ ก็คืออยู่ในความเพาะในความลั่นแบบอารมณ์แบบ MotoGP เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้าจูนขึ้นมาเนี่ย โอ้โห บอกเลยสุดจัดหนักวันนี้อีกนะฮะ ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Honda CBR 650R 2024 นะครับ หรือน้อง All New ของเรานะครับผมนะ ฝากไว้เป็นแนวทางอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ออกรถนะครับ หรือใครที่ยังไม่มีรถหรือกำลังจะออกรถก็ฝากไว้กับ Honda Big Wing ธนบุรีของเราด้วยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะ ออกรถออกได้เลย Big Wing ธนบุรีออกง่ายมากแน่นอน แค่คุณเดินเข้าไปแล้วบอกอยากได้รถ คุณคุยกับเซลล์คุณคุยกับไฟแนนซ์ได้ง่ายเลยนะครับนะฝากคาร์บอนร้าน PT คาร์บอนเราด้วยนะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่กำลังจะแต่งรถนะครับผมใครอยากได้อะไรทักเข้ามานะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเพจลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ